มาดูกันนี่นะครับ คือต้นอะไร นี่คือต้น มะกอกเลี่ยมนะครับ ต้นนี้มีชื่อเรียกว่าต้นมะกอกเลี่ยมนะครับ แต่คนส่วนใหญ่ทางภาคอีสานจะเรียกต้นนี้สั้นๆว่าต้นเลี่ยมนะครับ มาดูใบของเขานะครับ ลักษณะใบของต้นเลี่ยมนะครับ หรือต้นมะกอกเลี่ยมนะครับดูนะครับ ลักษณะใบของเขาจะ เป็นรูปทรงใบพายเรือนะครับ จะแบบแหลมนิดนึงรูปทรงไข่นะครับยาวๆอย่างนี้นะครับ หน้าใบจะมีลักษณะนี้นะครับ อันนี้ใบยังไม่สมบูรณ์นะครับ ส่วนหลังใบเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่นะครับ หลังใบจะมีลายลักษณะนี้นะครับ มาดูดอกของเขากันบ้างครับนี่ที่ ส่วนดอกของเขาก็จะมีลักษณะนี้นะครับ เป็นแหลมๆนะครับ เป็นแบบ ยาวๆนิดนึงนะครับ ดอกที่ยังไม่บานจะลักษณะนี้นะครับ ก้านดอกจะสีส้มนะครับ หรือสีเลือดหมูเข้มนะครับ นี่นะครับ นี่คือก้านดอกและดอกของเขาจะมีลักษณะนี้นะครับ นี่นะครับ จะออก อ่าสีเลือดหมูเข้มนะครับ จะแทงยอดขึ้นตรงก้านนะครับ มาดูก้านของเขากันบ้างนะครับ ก้านของเขาจะมีลักษณะนี้นะครับ กิ่งก้านนะครับ จะมีลักษณะนี้นะครับ ออกสีขาวนะครับ หรือสีเทาเข้มนะครับ นี่นะครับ ส่วนมากก้านดอกนะครับ จะแทงขึ้นตรงกลางปลายยอดของเขานะครับ ยอดของก้านใหญ่นะครับ นี่นะครับ ดูดีๆนะครับ ก้านใหญ่จะเป็นอย่างนี้นะครับ จะตุ่มจะต่ำจง ตรงปลายก้านนะครับ จะมีกระปุ่มกระปำและ ส่วน ก้านใหญ่ก้านหลักจะมีลักษณะนี้นะครับ ต้นเหลี่ยมเป็นไม้ที่ แข็ง แต่ เวลาหักหักง่ายนะครับ สำหรับคนที่หักหักง่ายนะครับ แต่สำหรับผมเนี่ยจะเป็นไม้เนื้ออ่อนนะครับ หักมันหักง่ายนะครับ นี่นะครับ ลักษณะลำต้นจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ดูกันดีๆ นี่คือลักษณะลำต้นของเขานะครับ ต้นเลี่ยมจะมีลักษณะลำต้นอย่างนี้นะครับ และเปลือกต้นจะเป็นอย่างนี้นะครับ ขรุขระนะครับ แกะออกง่ายอย่างนี้นะ นี่ดูง่ายๆนะครับ ให้พี่น้องสังเกตดูดีๆ ว่าต้นเลี่ยมต้นเขาจะมีลักษณะ ลักษณะอย่างนี้นะครับ จะมีกิ่งก้านเยอะมากนะครับ ต้นเลี่ยมนะครับ ย้ำตรงเดียวนะครับ จะมีกิ่งก้านเยอะมาก แต่ยางของต้นเลี่ยมนะครับ อ่า ตอนแรกๆจะออกสีใสเหมือนแก้วนะครับ แต่พอผ่านเวลาผ่านแสงแดดเข้ามา จะออกสีดำมะเมี่ยมนะครับ จะใสเหมือนแก้วนะครับ ไฟสามารถส่องผ่าน ยางลำต้นของเขาได้นะครับ นี่คือลักษณะพิเศษของต้นเลี่ยมนะครับ มาดูผลของเขานะครับ นี่นะครับ ผลที่ยังไม่สุกจะสีเขียวข้างในจะลักษณะนี้นะครับ นี่ผลของเขาดูง่ายมากนะครับ และมาดูสรรพคุณของเขากันบ้างครับ ทีนี้สรรพคุณของเขามีอะไรบ้างไปดูกันครับ สรรพคุณของยางต้นมะกอกเลี่ยมนะครับ ส่วนยางของเขานะครับ สามารถ ใช้เป็นยาทาเพื่อผดผื่นคันได้นะครับ ใครที่เป็นเม็ดผดผื่นคันนะครับ เป็นผดผื่นคันแล้วมีตุ่มมีตุ่มเอานำยางของเขาไปทาไว้ แล้วจะรักษาได้นะครับ อันนี้ในส่วนกรณีของยางนะครับ ส่วนผลของเขานะครับ ผลของเขา เป็นยาแก้ไอนะครับ ชั้นดีด้วยนะครับ เป็นยาแก้ไอขับเสมหะนะครับ ใครที่น้ำลายเหนียวนะครับ สามารถนำผลของเขาไปรับประทานได้นะครับ อันนี้คือแก้ไอและน้ำลายเหนียวได้ดีด้วยนะครับ ส่วนแก่นของเขานะครับ จะมีรสฝาดเฝื่อนนะครับ แก่นของต้นเลี่ยมจะมีรสฝาดเฝื่อนนะครับ แก้โรคเลือดเป็นฤดูนะครับ และแก้โรคประดงนะครับ ใครที่เป็นโรคประดงสามารถใช้แก่นของเขาไปต้มน้ำดื่ม เพื่อบรรเทาอาการโรคประดงได้ด้วยนะครับ อันนี้ในส่วนกรณีของแก่นเขานะครับ ส่วนเปลือกลำต้นของเขานะครับนำมาต้มน้ำอาบได้นะครับ ย้ำนะครับว่านำมาต้มน้ำอาบได้สามารถบำรุงกำลังบำรุงเลือดและ ทำให้ร่างกายกระปรี้กระเป๋าได้นะครับ อันนี้ในกรณีของเปลือกลำต้นของเขานะครับ ส่วนประโยชน์ของเขานะครับ มาดูประโยชน์ของต้นเลี่ยมกันบ้างนะครับ ใครที่ค้าขายนะครับ ย้ำว่าค้าขายต้นเลี่ยม ผลของเขามีประโยชน์ในการค้าขายนะครับ สามารถนำไปดองนะครับ ย้ำนะครับ ผลของเขาสร้างรายได้ได้ด้วยนะครับ คือนำผลของเขาไปดองนะครับ เพราะผลของเขาจะมีรสเปรี้ยวนะครับ เปรี้ยวฝาดนำไปดองและ สามารถดองค้าขายได้ด้วยนะครับนำไปดองนะครับ เหมือนมะม่วงดองมะขามดองอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ผลของลูกเลี่ยมสามารถนำไปดองและ ทำการค้าขายได้ด้วยนะครับ อันนี้คือประโยชน์ของเขานะครับ ย้ำนะครับว่าผลของลูกเลี่ยม มะกอกเลี่ยมสามารถทำรายได้อาชีพเสริมให้กับพี่น้องชาวไทย คนภาคอีสานและคนภาคอื่นได้ด้วยนะครับ สามารถนำไปดองแล้วนำไปขายได้นะครับ อันนี้คือประโยชน์ของ ผลของต้นเลี่ยมนะครับครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับช่องสาระเรื่องพืชนะครับ ถ้าพี่น้องคิดว่าโอเค และมีสาระก็ขอฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามช่องนี้ด้วยนะครับ ผมจะขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ